ลองจินตนาการครับว่าคุณจ่ายเงินเกือบ ห้าหมื่น บาท เพื่อหน้าจอที่คุณห้ามแชร์คนข้างๆดู ฟีเจอร์ Privacy Display ใน S ยี่สิบหก Ultra อาจกำลังแก้ปัญหาที่คุณไม่ได้เป็น แต่แลกมาด้วยหายนะของมุมมองจอภาพที่คุณต้องเจอทุกวัน บวกกับชาร์จไว หกสิบ วัตต์ ที่ตัวเลขอาจแค่หลอกตา นี่คือนวัตกรรมหรือของเล่นราคาแพง คลิปนี้จะผ่าความจริงให้คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจครับเหมือนทุกท่านทุกคน เดี๋ยวเราแบ่งให้ ห้า นาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เรากำลังนับถอยหลังสู่งาน Galaxy Unpacked ที่คาดว่าจัดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เปิดจองทันทีหลังงานจบ และขายจริง สิบเอ็ด มีนาคมตามข่าวลือนะครับ ข้อมูลเรื่องเวลาค่อนข้างนิ่งเลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่ากำหนดการ คือตัว product เองครับ แม้ต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้น แต่ข่าวหลุดระบุว่า Samsung เลือกตรึงราคา S ยี่สิบหก Ultra ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทเท่าเดิม เพื่อรักษาลูกค้าไว้ แต่ประเด็นถกเถียงหลักไม่ใช่เรื่องราคาครับ แต่อยู่ที่ว่าการมีตัวตนของรุ่นนี้มันตอบโจทย์ตลาดจริงไหม ในเมื่อ S ยี่สิบหก Ultra เป็นตัวชูโรง การอัปเกรดอย่างชาร์จ หกสิบ วัตต์ หรือจอ Privacy จึงถูกเพ่งเล็งหนักว่าเป็นนวัตกรรมที่แก้ปัญหาได้จริง หรือเป็นแค่ลูกเล่นทางการตลาด เพื่อกลบเกลื่อนความจริงที่ว่าฮาร์ดแวร์หลักไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดกันแน่ ยืนยันแล้วว่าปีนี้ซีรีส์จะเหลือแค่ S ยี่สิบหก S ยี่สิบหก Plus และ Ultra ส่วนข่าวลือเรื่อง Galaxy S ยี่สิบหก Edge นั้นถูกยกเลิกโครงการไปแล้วครับ เหตุผลชัดเจนจากตัวเลขยอดขายรุ่น S ยี่สิบห้า Edge ที่ทำได้น่าผิดหวัง ขายได้เพียง หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านเครื่อง เทียบกับ Ultra ที่ทำได้ถึง สิบสองจุดหนึ่งแปด ล้าน ดังนั้น S ยี่สิบหก Ultra จึงยังคงดีไซน์ทรงแท่งสี่เหลี่ยมแบบเดิมไว้ ความสดใหม่ภายนอกจึงเหลือแค่สีใหม่อย่าง Silver Shadow Sky Blue Cobalt Violet และ Pink Gold เท่านั้น ไม่ได้มีการฉีกแหวกแนวออกแบบไปจากรุ่นก่อนหน้าเท่าไหร่ครับ การตัดรุ่น Edge ออกไปส่งผลทางจิตวิทยาพอสมควร เพราะภาระการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมจะตกมาอยู่ที่ Ultra รุ่นเดียวเต็มๆ ทำให้ฟีเจอร์ใหม่ที่จะใส่มาต้องแบกรับความคาดหวังสูงมาก เพื่อพิสูจน์ว่าซีรีส์นี้ยังน่าสนใจ แม้ทางเลือกจะน้อยลง S ยี่สิบหก Ultra ขยับสเปคจากการชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ เป็น หกสิบ วัตต์ได้สำเร็จ แต่ผลทดสอบจากแลบที่หลุดออกมากลับน่าสนใจในเชิงลึกครับ ตัวเครื่องชาร์จจาก ศูนย์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาที ซึ่งตัวเลขนี้เมื่อนำไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้า อาจทำให้หลายคนต้องคิดใหม่ เพราะ S ยี่สิบห้า Ultra สี่สิบห้า วัตต์เดิมเนี่ยก็ทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาทีอยู่แล้ว เท่ากับว่ากำลังไฟที่เพิ่มมา สิบห้า วัตต์ ช่วยเร็วขึ้นจริงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเท่านั้น ซึ่งถือเป็นส่วนต่างที่น้อยมากในทางปฏิบัติครับ ไม่ได้รวดเร็วทันใจแบบหน้ามือเป็นหลังมืออย่างที่ตัวเลขบอก และเมื่อมองตลาดปี สองพันยี่สิบหก คู่แข่งฝั่งจีนเข้าไป แปดสิบ หนึ่งร้อย วัตต์กันแล้ว ทำให้ได้แบต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าในเวลาเท่ากัน การอัปเกรดของ Samsung ครั้งนี้จึงดูเหมือนการขยับตัวเลขตามสถิติ มากกว่าการแก้ปัญหาความล่าช้าในการชาร์จให้กับผู้ใช้งานระดับ Power User จริงๆ นอกจากเรื่องชาร์จสาย ทั้ง สาม รุ่นจะได้ระบบชี่สองแม่เหล็กในตัวครับ โดย Ultra รองรับการชาร์จไร้สาย ยี่สิบห้า วัตต์ ส่วนรุ่นน้องได้ ยี่สิบ วัตต์ การใส่แม่เหล็กมาให้เลย ช่วยลดความจำเป็นในการหาเคสเสริม ทำให้ใช้งานอุปกรณ์ยึดจับต่างๆได้สะดวกขึ้นจากตัวเครื่องโดยตรง ความเคลื่อนไหวนี้มองได้ว่าเป็นการตอบโต้ Google Pixel สิบ ที่มีฟีเจอร์ Pixel Snap หรือ Qi สอง ออกมาแย่งซีนก่อนหน้านี้ Samsung จึงจำเป็นต้องมีฟีเจอร์นี้ครับ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบในแง่ฟังก์ชัน และเพื่อรักษามาตรฐานของสมาร์ทโฟนเรือธงในปีนี้ นัยสำคัญคือเราจะได้เห็นอุปกรณ์เสริมกลุ่มใหม่จาก Samsung ทั้งขาตั้ง กระเป๋าใส่บัตร หรือ power bank แบบแปะหลังเครื่อง ที่เป็น Official Ecosystem ออกมาวางขายคู่กันเลย โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์จากผู้ผลิตภายนอกเหมือนแต่ก่อน ฟีเจอร์ใหม่ที่พูดถึงกันเยอะครับ คือ Privacy Display แบบฮาร์ดแวร์ ใช้โครงสร้าง Pixel โอ แอล อี ดี ควบคุมการกระจายแสงในมุมอับ ต่างจากการใช้ซอฟต์แวร์หรือฟิล์มกันเผือกทั่วไปที่เราคุ้นเคย เป็นการแก้ปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวจากตัวเครื่องโดยตรง หลักการคือจอจะดูมืดจนเกือบดำเมื่อมองจากด้านข้าง ระบบจะทำงานเมื่อใช้แอปธนาคาร หรือตรวจพบว่าอยู่ในที่คนแน่น เช่นบนรถสาธารณะ เพื่อป้องกันคนรอบข้างมองเห็นข้อมูล ถือว่าตอบโจทย์ความปลอดภัยในยุคดิจิตอลได้ตรงจุดครับ ตามสเปคอ้างว่าผู้ใช้ที่มองตรงๆ จะไม่รู้สึกว่าจอมืดลงหรือสีเพี้ยน ซึ่งเป็นปัญหาหลักของฟิล์ม Privacy แบบเดิมๆ แต่ในมุมการใช้งานจริง คงต้องรอดูของจริงกันอีกทีครับ ว่าเทคโนโลยีนี้จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการแสดงผลไหม ในทางฟิสิกส์ การคุมแสงย่อมทำให้มุมมองแคบลงครับ นี่อาจเป็นประเด็นสำคัญสำหรับช่างภาพหรือคนตัดต่อวิดีโอ ที่ต้องใช้หน้าจอ S ยี่สิบหก Ultra ในการเช็คสีหรือความถูกต้องของภาพ หากฟีเจอร์นี้ไม่สามารถปิดการทำงานระดับฮาร์ดแวร์ได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ครับ การแบ่งปันหน้าจอคนรอบข้างอาจทำได้ยากขึ้น เช่นการเปิดรูปหรือวิดีโอให้เพื่อนดูพร้อมกันหลายคน คนที่ยืนด้านข้างอาจมองไม่เห็นรายละเอียดบนจอเลย กลายเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในการเข้าสังคมครับ สรุปคือฟีเจอร์นี้แก้ปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวได้ดี แต่ก็แลกมาด้วยข้อจำกัดด้านการแชร์มุมมองภาพ ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้แบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ระหว่างคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว กับคนที่เน้นใช้งานจอร่วมกับผู้อื่น ปกติ Ultra จะผูกขาดกับ Snapdragon 8 Elite Gen ห้า แต่ผล Geekbench ล่าสุดทำเอาวงการฮาร์ดแวร์ต้องประหลาดใจ เมื่อ Exynos สองหกศูนย์ศูนย์ ที่คาดว่าจะใช้ในรุ่น Plus บางโซน ทำคะแนนทดสอบ จี พี ยู ได้สูงกว่า Snapdragon ตัวท็อปครับ โดย Exynos สองหกศูนย์ศูนย์ ทำได้ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน ในขณะที่ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ทำได้ สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเก้า คะแนน ดูเหมือนเทคโนโลยี สอง นาโนเมตร และสถาปัตยกรรม เอ เอ็ม ดี ของ Samsung จะเริ่มแสดงประสิทธิภาพที่เหนือคู่แข่งได้แล้วในปีนี้ สถานการณ์นี้ครับ สร้างความย้อนแย้งให้กับผู้บริโภคพอสมควร กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในภูมิภาคที่ได้ใช้ Exynos อาจได้ชิปประมวลผลกราฟิกที่แรงกว่ารุ่นเรือธงซะงั้น ซึ่งผิดไปจากธรรมเนียมปฏิบัติของตลาดมือถือตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ข่าวลือระบุเพิ่มเติมว่า S ยี่สิบหก Ultra จะเพิ่มแบตเป็น ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์พร้อมขยายขนาด Vapor Chamber ให้ใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อจัดการความร้อนจากการชาร์จ หกสิบ วัตต์ และชิปเซ็ตตัวใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการรักษาความเสถียรของเครื่องครับ ส่วนรุ่นเล็กอย่าง Galaxy S ยี่สิบหก ก็ขยับแบตเป็น สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ถือเป็นการอัปเกรดที่น่าชื่นชมสำหรับคนชอบเครื่องเล็ก ช่วยใช้งานได้ยาวนานขึ้น ลดปัญหาแบตไหลในรุ่นเริ่มต้น ทำให้ความน่าใช้ของรุ่นเล็กเพิ่มขึ้นมาทันตาเห็น แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ S ยี่สิบหก Plus ครับ ที่แบตยังคงเท่าเดิมที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทั้งที่ขนาดเครื่องเอื้อให้ใส่ได้มากกว่านี้ เมื่อเทียบกับพี่น้องที่ได้อัปเกรดกันหมด รุ่น Plus ปีนี้จึงดูเหมือนจะถูกแช่แข็งสเปคไว้ครับ S ยี่สิบหก รุ่นเริ่มต้นปีนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลือกแบบจำใจซื้ออีกต่อไป หน้าจอขยายเป็น หกจุดสาม นิ้ว และตัดรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกทิ้งไปเลย เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกทำให้ความคุ้มค่ากระโดดขึ้นมาชัดเจน ตอบโจทย์คนทั่วไปที่ต้องการเครื่องแรงในราคาเข้าถึงง่าย ตัดภาพมาที่ S ยี่สิบหก Plus ครับ ที่ดูจะวิกฤตหนักสุดใน line-up จอเท่าเดิม แบตเท่าเดิม และเสี่ยงจะได้ใช้ Exynos ด้วย การเปลี่ยนแปลงน้อยมากเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมรุ่นทำให้จุดยืนของรุ่นกลางดูเบอร์เบอร์ในสายตาคนซื้อครับ เมื่อรุ่นเล็กได้จอใหญ่ขึ้น และสเปคดีขึ้น จุดขายของรุ่น Plus จึงแทบจะหายไป ความคุ้มค่าลดลงอย่างน่าใจหาย มีแนวโน้มสูงว่ายอดขายรุ่น Plus เนี่ยจะได้รับผลกระทบหนัก เพราะลูกค้าถ้าไม่ไปรุ่นประหยัด คงจะข้ามไป Ultra เลย ซัมซุงพยายามปลุกปั้น Bixby อีกครั้ง ด้วยการดึง Perplexity เอ ไอ เข้ามา มาพร้อม One ยู ไอ แปดจุดห้า ช่วยสั่งงานด้วยภาษาธรรมชาติได้ เช่น บอกให้หยุดปิดหน้าจอตอนที่เรากำลังมองหน้าจออยู่ได้เลย โดยไม่ต้องเข้าไปหาเมนูตั้งค่าที่ซับซ้อนแบบเดิม จุดเด่นครับ คือความสามารถในการค้นหาข้อมูลแบบเรียลไทม์ Bixby สามารถดึงข้อมูลจากเว็บ พร้อมอ้างอิงแหล่งที่มาได้ เปลี่ยนจากผู้ช่วยสั่งงานธรรมดา เป็นเครื่องมือช่วยหาข้อมูล ที่ดูมีความฉลาดและใช้งานได้จริงมากขึ้นครับ ฟีเจอร์นี้มีการพบเห็นในเวอร์ชันทดสอบแล้ว ยืนยันว่ามาแน่ แสดงให้เห็นความตั้งใจของ Samsung ที่จะแก้จุดอ่อนด้าน เอ ไอ ให้กลับมาแข่งขันได้ แต่จะเก่งพอให้คนเลิกปิด Bixby แล้วหันมาใช้งานจริงจังได้ไหม ต้องรอดูวันเปิดตัวครับ ปีนี้ทั้ง สาม รุ่นจะได้อัปเกรดกล้อง telephoto สาม เท่าไป สิบสอง ล้าน จากเดิม สิบ ล้าน ช่วยภาพซูมมีรายละเอียดที่ดีขึ้น และประสิทธิภาพในที่แสงน้อยก็น่าจะหวังผลได้มากขึ้น ถือเป็นการปรับมาตรฐานกล้องซูมให้เท่าเทียมกันทุกรุ่น ส่วน Ultra มีข่าวลือหนาหูครับ เรื่องเซ็นเซอร์หลักตัวใหม่ ที่อาจใช้โซนี่ หนึ่งทับหนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว สองร้อย ล้าน ใหญ่กว่า เอช พี สอง ตัวเดิม แม้จะเป็นข่าวลือที่ต้องฟังหูไว้หู แต่ถ้ามาจริงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงฮาร์ดแวร์กล้องครั้งใหญ่ครับ หากขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นจริง บวกกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดสี่ การรับแสงจะทำได้ดีขึ้นประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพไฟล์ภาพที่ถ่ายตอนกลางคืน ช่วยลด noise และเพิ่มความสว่างใสได้อย่างชัดเจน สำหรับ Galaxy Z Tri โฟร์ ราคา แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยคงเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มครับ ไม่ใช่รุ่นที่จะมาทำตลาดคู่กับ S ยี่สิบหก ส่วน gadget ใหม่อย่าง Galaxy Ring สอง หรือ ซี โฟร์ แปด ถูกวางคิวไว้ช่วงกลางปี ไม่ได้เปิดตัวพร้อมกันในรอบนี้ ภาพรวมของ S ยี่สิบหก Ultra คือการปรับปรุงมากกว่าการเปลี่ยนใหม่ ข้อดีคือชาร์จ หกสิบ วัตต์ เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก และ Bixby ตัวใหม่ แต่ข้อสังเกตคือจอ Privacy ที่อาจมีมุมมองจำกัด และรุ่น Plus ที่ดูจืดจาง ความเร็วที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย อาจไม่ใช่จุดขายที่แรงพอ เพราะความแตกต่างในการใช้งานจริง อาจไม่คุ้มกับเงินที่จ่าย ยกเว้นว่าคุณต้องการฟีเจอร์ที่อัปเกรดมาเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าไม่ใช่ก็รอดูวันขายเครื่องจริงก่อนครับ โดยสรุปทั้งหมด Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ปีนี้เน้นปรับปรุงมากกว่ายกเครื่อง ใครอยากว้าวอาจผิดหวัง แต่ได้สเปคที่ลงตัวขึ้น ทั้งชาร์จ หกสิบ วัตต์ และความจุเริ่มต้นที่คุ้มกว่าเดิม จุดเปลี่ยนคือชิป Exynos ที่แรงพลิกล็อก และจอ Privacy Display ที่เป็นดาบสองคม รุ่น Plus น่าเป็นห่วงสุด เพราะแทบไม่มีจุดเด่นใหม่ให้จดจำเลยในปีนี้ สรุปแล้วครับ ใครใช้ S ยี่สิบสี่ หรือ S ยี่สิบห้า Ultra อยู่ ก็ถือต่อได้ยาวๆ ไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนครับ เว้นแต่คุณต้องการฟีเจอร์ Privacy หรือระบบแม่เหล็กจริงๆ ค่อยพิจารณานะ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ